ค่ะสวัสดีท่านผู้ฟังและน้องๆที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ค่ะเช่นเคยนะคะในช่วงนี้ เราก็จะได้รับฟังเรื่องราวของกฎแห่งกรรมค่ะ ค่ะน้องๆคะกฎแห่งกรรมนั้นนะคะ เป็นเพียงประโยคสั้นๆแต่ความหมายของมันแล้วนะคะ จะตอบสนอง ไม่มีการยกเว้น แล้วก็ไม่สามารถที่จะลบล้างให้หมดไปได้ และเมื่อเราได้ก่อกรรมอะไรไว้แล้วนะคะ กรรมนั้น ต้องย้อนกลับมาตอบสนอง ให้แก่ผู้ทำ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ค่ะและทั้งที่รู้กันอยู่แก่ใจแล้วนะคะว่าการทำความชั่วหรือว่าการก่อกรรมชั่วนั้น ก่อให้เกิดผลเสียอย่างไร แต่ก็ยังมีผู้คนอีกมากมายนะคะ ที่ก้าวเข้าไปในวิถีแห่งกรรมนี้ จะเป็นเพราะเหตุใดนั้น ก็สุดที่จะตอบแทนคนเหล่านั้นได้นะคะ น้องๆคะและยิ่งเราทำกับผู้มีพระคุณหรือว่าบุพการีด้วยแล้ว น้องๆอย่าทำนะคะเพราะว่ากรรมนั้นจะส่งผลอย่างรวดเร็ว ดังเรื่องราวของหญิงสาวผู้นี้ เราไปฟังเรื่องราวของเขาพร้อมกันเลยนะคะ เรื่องที่ฉันจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกสาวของฉันเอง และเขาก็เป็นลูกคนเดียวของฉัน ฉันเองก็ไม่รู้ว่า เมื่อชาติที่แล้ว ตัวเองได้ไปทำบาปทำกรรมอะไรไว้ ในชาตินี้ ฉันถึงได้มีลูกสาวที่ดื้อ ปากเก่ง แล้วก็แถมยังเป็นคนที่เห็นแก่ตัวอย่างรุนแรงที่สุด ลูกสาวของฉันมีชื่อว่าจอย และในบ้านของเรานั้นมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด4 คน ก็คือตัวดิฉันเอง แล้วก็สามี แล้วก็จอยลูกสาวของดิฉัน แล้วก็คุณแม่ของฉัน สามีฉันทำงานข้าราชการ เงินเดือนก็ไม่ได้มากมายอะไรนัก ในตอนแรก ด้วยความที่ฉันกับสามี มีลูกสาวเพียงคนเดียว ดังนั้น จึงตามใจแกมาตั้งแต่เด็กๆไม่ว่าแกจะอยากได้อะไร ฉันกับสามีก็จะหาซื้อมาให้ แล้วก็ไม่เคยขัดใจเขาเลย โดยหารู้ไม่ว่า สิ่งที่เราทั้งสองกระทำนั้น มันได้กลายเป็น พ่อแม่รังแกลูก ไปโดยปริยาย ตอนนี้ จอยเป็นสาวแล้ว แล้วก็กำลังเรียนอยู่ในชั้นมัธยม เธอก็ยิ่งเอาแต่ใจตัวเองหนักขึ้นไปอีก วันนั้น เป็นวันศุกร์จอยเข้ามาหาฉันแล้วก็ขอเงินเพิ่ม แม่ พรุ่งนี้หนูจะต้องไปทัศนศึกษากับเพื่อน หนูขอเพิ่ม500นะ เอาไปทำไมอีกตั้ง500ล่ะลูก ทำไมต้องใช้เงินเยอะมากมายขนาดนั้น ฉันถามด้วยความงุนงง จอยทำสีหน้าไม่พอใจขึ้นมาทันที โอ้ยแม่500เนี่ยนะเยอะ หนูซื้อของไม่กี่ชิ้นก็หมดแล้ว แม่เอามาเถอะ หนูไม่อยากจะทะเลาะกับแม่ และพรุ่งนี้ตอนเย็น เพื่อนหนูก็จะกลับมากินข้าวด้วย แม่ทำกับข้าวเผื่อเพื่อนหนูด้วยนะ แล้วช่วยบอกยายด้วย ว่าไม่ต้องมากินข้าวกับพวกหนู เพราะว่ายายเนี่ยกินข้าวหกเลอะเทอะ หนูอายเพื่อนเขา ค่ะท่านผู้ฟังเคยเจอเหตุการณ์เช่นนี้บ้างไหมคะ ค่ะและทั้งหมดนั้นนะคะก็เป็นคำพูดทั้งหมด ที่น้องจอยได้กล่าวกับคุณแม่ของเธอเอง และก็เป็นคำพูด ที่แกพูดถึงยายแท้ๆของแกเอง ฉันเองเคยห้ามปรามลูกด้วยการขู่ว่า ถ้าขืนยังไม่เลิกพูดแบบนี้ ชาติหน้าจะปากเท่ารูเข็ม แต่คำตอบที่ได้กลับมาก็คือ แม่อย่ามาหลอกเสียให้ยากเลย ชาติหน้ามีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วถ้าหนูจะมีปากเท่ารูเข็มจริงๆนะ ก็ไม่เห็นจะยาก ให้หมอไปผ่าตัดออกก็เท่านั้น วันเวลาผ่านไป ความประพฤติของจอย ก็ดูเหมือนจะหนักข้อขึ้นทุกวัน ลูกสาวของฉันใช้คำพูดแสบๆทิ่มแทงหัวใจคนในครอบครัวอยู่เสมอ ทำให้ฉันและสามี รู้สึกหนักใจเป็นอย่างมาก และก็รู้สึกจนปัญญาเพราะว่าหมดหนทางที่จะสั่งสอนลูกแล้ว คำว่าไม้แก่ดัดยากมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ฉันกับสามีนั่งปรึกษากันพยายามหาทางออก แต่ยิ่งคิดเท่าไร ก็ดูเหมือนว่า มันจะไม่มีทางออกทางไหนเลย เพราะน้องจอยไม่ยอมฟังอะไรทั้งสิ้น คุณแม่ของฉันเองได้แต่เตือนว่า เอ็งต้องระวังเจ้าจอยไว้ให้ดีนะ ปากมันน่ะ ชอบพูดจาถากถางคนจนเคยตัวแล้ว และถ้าเป็นคนในบ้านน่ะก็ยังไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็นลูกเป็นหลานของเรา แต่ถ้ามันไปปากเก่งกับคนอื่นเข้า มันจะมีเรื่องได้นะ แม่ของฉันเตือนหลานรักด้วยความเป็นห่วง ฉันเองก็รู้สึกหนักใจในเรื่องนี้เหมือนกัน แต่ก็ไม่คิดว่า เหตุการณ์ที่แม่บอกไว้ มันจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คาดคิด วันนั้น จอยกับพวกเพื่อนๆ นัดกันออกไปเที่ยวข้างนอก แต่ก่อนที่แกจะออกไปเที่ยว อยู่ๆแกก็โวยวายขึ้นมา ซึ่งนั่นเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ฉันเหลืออดจริงๆ ยาย ยายทำบ้าอะไรเนี่ย น้ำหมากของยายแน่ๆเลยที่เปื้อนเสื้อของหนู ยายรู้ไหมเสื้อตัวเนี้ยจอยซื้อมาตั้งเท่าไหร่โง่จริงๆเลยทำอะไรไม่เคยระวัง จอยทำไมพูดจาอย่างนี้กับยาย ฉันตะเบงแข่งกับเสียงของจอยเพราะสุดจะทน ก็คุณยายนะสิคะ ทำเสื้อจอยหมดสวยเลย จอยจะใส่วันนี้ด้วยแล้วจะไม่ให้ด่าได้ยังไง จอยมันเป็นอุบัติเหตุนะ ใครจะไปตั้งใจทำน้ำหมากหกใส่เสื้อ ขอโทษคุณยายเดี๋ยวนี้ แม่พูดอย่างนี้ได้ยังไง คุณยายน่ะเป็นคนผิดนะ จะให้จอยขอโทษนะเหรอไม่มีวันเสียหรอก เอ๊ะจอย ฉันเสียงแข็งอย่างไม่เคยเป็นเช่นนี้มาก่อน แม่บอกให้จอยขอโทษคุณยายเดี๋ยวนี้ แม่ฝันไปเถอะคุณยายงี่เง่า และแล้ว ความอดทนของฉันก็ขาดผึง เงื้อมือตบหน้าลูกสาวปากดีไปเต็มแรง แม่ไม่เคยสอนให้หนูเป็นคนเช่นนี้ แต่ทำไม หนูถึงได้กลายเป็นคนก้าวร้าวและเห็นแก่ตัวอย่างนี้ แม่ทนมานานแล้วนะจอย ทำไมหนูทำตัวแบบนี้ จอยเอามือลูบใบหน้าขาวนวล ซึ่งบัดนี้ ปรากฏรอยแดงเป็นจ้ำ เป็นรอยมือของฉันเอง แกร้องไห้ แล้วตะเบงสวนออกมาว่า แม่จำไว้เลยนะ แม่ตบจอยแม่จะต้องได้รับกรรม นั่นเป็นเสียงสุดท้าย ที่ฉันได้ยินจากปากของลูก ส่วนแม่ของฉันก็เอาแต่ร้องไห้ ด้วยเสียใจว่าตัวแกเองเป็นต้นเหตุ จนฉันเองต้องเข้าไปช่วยปลอบใจ และเมื่อสามีกลับมาถึงบ้าน ก็ตกใจแล้วก็เสียใจระคนกัน แต่ก็ยังดีที่สามีไม่ถือโทษโกรธฉัน จอยหายออกไปจากบ้าน เป็นเวลาหลายสัปดาห์ ฉันรู้สึกเสียใจมาก ที่ทำกับลูกอย่างนั้น สามีก็เช่นเดียวกัน แต่ก็ยังคอยให้กำลังใจฉัน แล้วก็หวังว่าสักวัน ลูกก็ต้องกลับมาเอง จนกระทั่ง ในค่ำคืนของวันหนึ่ง ค่ะน้องๆอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับจอย ค่ะช่วงนี้เราพักสักครู่นะคะเดี๋ยวเราฟังต่อ ค่ะมาฟังกันต่อนะคะ ค่ะหลังจากที่จอยได้หายออกไปจากบ้านเป็นเวลาหลายสัปดาห์แล้ว แล้วก็คำพูดสุดท้ายของจอยที่พูดกับแม่ของเขา เป็นสิ่ง ที่ครอบครัวนี้นะคะ เขาทุกข์ทรมานแล้วก็ช้ำใจอย่างมาก ฉันรู้สึกเสียใจมาก ที่ฉันตบหน้าของจอย แต่มีสามีของฉันที่คอยให้กำลังใจฉันมาตลอด ซึ่งเราหวังกันว่า สักวันหนึ่ง ลูกจะต้องกลับมา และแล้ว ในค่ำคืนวันหนึ่ง ฉันกับสามีก็ได้รับโทรศัพท์ จากโรงพยาบาลว่า ลูกสาวของดิฉันเอง กำลังถูกนำตัวส่งห้อง ICU ฉันกับสามีรีบรุดไปดูลูก ที่โรงพยาบาลทันที เมื่อไปถึง ยังมีพวกเพื่อนๆของลูกสาว รอฟังอาการอยู่หลายคน ฉันได้รับการบอกเล่าจากเพื่อนของลูกที่อยู่ในเหตุการณ์ว่า จอยกับพวกเธอ ไปเที่ยวที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง แล้วเพื่อนในกลุ่มของจอยที่เป็นผู้ชาย ได้เกิดไปมีปากเสียงกับพวกนักเลงวัยรุ่นพวกเมายาบ้า ในที่สุดก็ถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน ขณะที่จอยกับเพื่อนผู้หญิงอีกหลายคน กำลังพยายามหลบ ก็มีผู้ชายคนหนึ่งได้เข้ามาขัดขา ทำให้จอยล้ม แล้วจอยก็เซถลาไปข้างหน้า ในขณะที่คู่กรณี กำลังเงื้อเหล็กด้ามใหญ่ตีสวนกลับมา เหล็กท่อนนั้น ฟาดเข้าที่คอของจอยพอดีและหลังจากนั้น จอยก็หมดสติล้มลงไป และต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายกันหนีไป เพื่อนๆจึงรีบพาตัวจอยส่งโรงพยาบาล ฉันได้ฟังเพื่อนของลูกสาวเล่าเหตุการณ์อย่างนั้นแล้ว ก็รู้สึกจะเป็นลม ฉันไม่อยากจะนึกภาพเลยว่า สภาพของจอยจะออกมาเป็นอย่างไร ฉันกับสามีและแม่ นั่งรอฟังอาการของลูกอยู่อย่างนั้น จนในที่สุด คุณหมอก็ออกมาจากห้อง ICU หมอมีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายมาบอก ข่าวดีก็คือ อาการของลูกสาวคุณ อยู่ในขั้นปลอดภัยแล้ว แต่ข่าวร้ายก็คือ แกอาจจะพูดไม่ได้ไปตลอดชีวิต เป็นคำตอบ ที่คุณหมอ พูดออกมาแล้วทำให้ฉันกับสามีรู้สึกชาไปทั้งตัว คุณหมอบอกว่า เพราะว่าคอถูกเหล็กกระแทกอย่างรุนแรงจนกล่องเสียงแตก เมื่อกล่องเสียงแตกก็พูดไม่ได้ ฉันกับสามีพอทราบเช่นนั้น ก็พากันร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายใคร รู้สึกสงสารลูกเป็นยิ่งนัก เมื่อกลับมาถึงบ้าน ฉันพยายามคิดหาเหตุผลมากมาย ว่าทำไมเหตุการณ์นี้ ถึงต้องเกิดขึ้นกับครอบครัวของฉันด้วย ฉันวนเวียนคิดไปคิดมาทั้งคืน จนในที่สุด ฉันก็ได้รับคำตอบจากปากของแม่ฉันเอง มันเป็นกรรมยังไงล่ะแกเอ้ย ลูกสาวแกน่ะ มันทำกรรมด้วยการด่าทอ แล้วก็ไม่เคารพบุพการีผู้มีพระคุณ กรรมจึงตามลงโทษมัน ทำให้มันต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ บาปกรรมน่ะ บางทีมันก็ไม่ต้องรอให้ถึงชาติหน้านะ ทำใจเสียเถอะนะลูกนะ เป็นคำพูดของแม่ของฉัน พูดปลอบใจทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาบ้าง และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ก็คงจะทำให้ลูกสาวของฉันสำนึกได้แล้ว เพราะถึงแม้ว่าแกจะพูดอะไรไม่ได้ แต่น้ำตาที่ไหลออกมาเป็นทางยาวทำให้ฉันรู้ว่าแกคงจะเสียใจกับการกระทำในอดีตไม่น้อย ฉันเองก็ได้แต่ปลอบใจลูกสาว และก็ได้แต่หวังว่า วันใดวันหนึ่งข้างหน้า บาปกรรมที่แกได้ทำไว้ ก็อาจเบาบางลงไปได้บ้าง เพื่ออาการของลูกจะดีขึ้น ฉันหมั่นทำบุญ สร้างกุศล เข้าวัดเป็นประจำหลังจากนั้นมา ฉันได้พาลูกสาวของฉัน พร้อมครอบครัว ไปทำสังฆทานบ่อยครั้ง ปล่อยในชีวิตของสัตว์มากมาย เพื่อว่าผลกรรมของจอยลูกสาวของฉัน จะได้หมดไปเสียทีค่ะจบแล้วนะคะน้องๆเรื่องราวของน้องจอย น้องๆเห็นตัวอย่างของจอยแล้วนะคะน้องๆต้องเอาเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะคะ การทำบาปกรรมหรือว่าด่าทอต่อบุพการีโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ของเรานั้น เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำเป็นอย่างยิ่งนะคะค่ะน้องๆท่านใดนะคะ ที่เคยทำตัวเหลวไหล ดุด่าหรือว่าทำร้ายพ่อแม่ ฟังเรื่องราวของน้องจอยแล้ว น้องๆต้องทำดังนี้นะคะ ให้นำธูปเทียนแพนะคะใส่พานแล้วก็เอาไปกราบคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็นำขันน้ำนะคะประมาณ ค่อนขันแล้วก็จัดเก้าอี้ให้คุณพ่อคุณแม่นั่ง น้องๆต้องเข้าไปกราบเท้าท่าน3 ครั้งนะคะแล้วก็ขอขมาอภัยยกพานขึ้นมา แล้วก็กล่าวว่า กรรมใด ที่ลูกได้เคยล่วงเกินคุณพ่อคุณแม่ไว้ ด้วยกาย วาจาหรือว่าใจ ให้คุณพ่อคุณแม่ของเรา อโหสิกรรมให้เรานะคะ และเมื่อคุณพ่อคุณแม่อโหสิกรรมให้แล้ว น้องๆก็เอาน้ำนั้น มาล้างเท้าของท่านทั้งสองหลังจากกล่าวขอขมาแล้วเสร็จจะต้องเริ่มปฏิบัติตนทันที ต้องรักษาศีลให้ได้นะคะ แต่ที่สำคัญ ต้องไม่ทำกรรมดังกล่าวอีกอย่างเด็ดขาด ค่ะรู้ตัวตอนนี้ยังไม่สายนะคะค่ะฝากไว้เป็นข้อคิดอุทาหรณ์สอนใจสำหรับน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆคนนะคะช่วงเวลาของกฎแห่งกรรมก็ได้หมดลงอีกแล้ว น้องๆอย่าลืมเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ